Yang mana yang kalah ini? ใหม่ กี่ชั่วโมงแล้วอ่ะยี่สิบเก้านาทีเองเหรอ ทำไมมันยี่สิบเก้านาทีอะ ร้อนมาก ไม่มีใครแบกเลยอ่ะ ไม่มีใครแบก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอ้ยหวัดดีเพื่อนแบกเราด้วย แบกเราด้วยเพื่อน เพื่อนแบกเราด้วย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
วงฟ้าอะไรกับเพื่อน มีหนึ่งตี้ มันลงแล้วอ่ะ มันถึงแล้วมันได้ปึงแล้วอ่ะ
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยติดอะไรอะครับ ดาวหนึ่งเพื่อน แตกหนึ่งเพื่อน
ช่วยด้วย
ใครโดนยิงอ่ะ แตกสองเพื่อน ไหนว่าเพื่อนอยู่ไหนว่าหาเพื่อนไม่เจอ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยมีคนมาเพื่อน ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ช่วยด้วย
อุ้ยนั่น อุ้ยจะผมจะแตกเพื่อนผมจะแตก ขอพันยาก่อน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
น้ำอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยเยอะเหรอ
Double kill.
มีคนโดด ดาว
Triple kill.
อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเห็นป่ะชั้นสองสองตัวชั้นสองเพื่อนชั้นสองเล็งชั้นสองข้างบนหัว บนหัว เพื่อนบนหัว อยู่บนหัวเห็นป่ะสองตัวเลย
ช่วยด้วย
ยิงมันเพื่อนยิงมันอีกตัวหนึ่งก็อยู่บนหัว หลบหน่อยเพื่อน ดาว มีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งข้างบนข้างบนบนหัวบนหัว
Quadra kill.
ช่วยด้วย
อยู่บนหัว ชั้นสองชั้นสอง อยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง ไม่มีปืน ยิงไกลเลยอ่ะ มันมานี่แล้ว
ช่วยด้วย
นั่นไงร้อยมันอยู่ชั้นสองเนี่ยเพื่อน เบอร์เบอร์ไหนอะเบอร์หนึ่งมันอยู่ข้างนอกชั้นสองเนี่ย เบอร์หนึ่งอย่ายืนดูสิ วิ่งมาชุบเราก็ได้ถ้าจะยืนดูอย่างนั้นน่ะ มันโดดแล้วเพื่อนยิงก่อนมันโดดแล้วเพื่อนยิงก่อนเพื่อนยิงก่อนมันโดดแล้ว เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งตาย ไม่ได้ทำอะไรเลยเบอร์หนึ่งมึงตายได้ไงอะ วางไอ้วอหน่อยพี่วางไอ้วอหน่อย
ไปตรงนั้น
โอเค เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้
ช่วยด้วยขอบคุณนะ
ติดไอ้วอพี่ เอเก อีกตัวนึงพี่
Dominating.
เอา อีกตัวนึงพี่
Unstoppable.
ช่วยด้วย
ดาว เยอะจังอ่ะ
Rampage.
ไม่ไหวนะเยอะแบบนี้ ไม่ไหวไม่ไหว เยอะเกินไป ดาวพี่
ช่วยด้วย
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนอ่ะ ดาวพี่ ดาวพี่ กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย กำลังจะไปชุบตู้
เยี่ยมเลย
เฮ้ยมีคนอยู่ที่ตู้อ่ะมีคนอยู่ที่ตู้พี่มีคนอยู่ที่ตู้
ขอบคุณนะ
Killing spree.
มีคนอยู่ที่ตู้นะเสื้อแดงๆเมื่อกี้เห็นแวบๆเปล่า
ช่วยด้วย
ตายยังอ่ะเสื้อแดงอ่ะตายแล้วเหรอลงมาลงมา
Killing spree. Killing spree.
เสื้อแดงหายไปไหนวะมันคนหรือเปล่าคน
Killing spree.
โอ้ได้พอดีที่อัปเปอร์ที่ผมมีหนึ่งตัวพี่ข้างบน
ระวังด้วย
สองตัวเลยพี่สองตัวข้างบน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
สามตัวเลยว่ะพี่สี่ตัวเลยอ่ะห้าตัวเลยอ่ะพี่ผมโดนหนักเลยตรงนี้ผมโดนหนักเลยเยอะจัดผมยิงไม่ถูกละไม่รู้ยิงใครก่อนละ
Killing spree.
เยอะเกินไป
Team Wipeout.
เยอะเกินไปเยอะเกินไปเยอะมากพี่ตรงนี้เยอะมาก
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
โอ้เยอะไปไหนอะตรงเนี้ย
Killing spree.
เยอะจัดเข้าวงก่อนดีกว่าเฮ้ยเก็บกระสุนก่อน
ของอยู่นี่
ไม่มีกระสุนเลย
Killing spree.
ขอเก็บกระสุนหน่อยอะโอเคโอเคโอเค
Killing spree.
เฮ้ยตกช่วยเบอร์
ไปตรงนั้น
เบอร์ไหนอะเบอร์สองหน่อยเบอร์สองโดนลุมอ่ะ
Killing spree.
โอ้ยยิงติดกระทะ วิ่งหนีไปแล้วอ่ะ แตกมันนี่นี่นี่วิ่งหนีไปแล้วน่ะโอ้ยยิงไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยข้างหลังมา
Wipe out.
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย นี่อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
Wipe out.
มีอีกไหมเนี่ย เหลือแปดตัว
ของอยู่นี่
เหลือแปดตัวแล้ว มั่งอยู่นะแปดตัวเจ็ดตัวเห็นไหม เออยิงมันเพื่อนเอ้ยอูดนี่ทำอะไรได้อ่ะอูดมันทำอะไรได้ อ๋ออูดไปของ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Wipe out.
อูดไปของได้ เหลือกี่ตัวเหลือสองตัว สู้ๆเพื่อนอีกสองตัว อยู่ไหนวะ สองตัวมันอยู่ไหน
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยอยู่ตรงเบอร์สี่อ่ะ สี่ยิงสิ สี่ยิงก็จะได้เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเนี่ย อ้าวชนะเลย